สวัสดีค่ะ สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ เริ่มต้นกับปีใหม่นะคะ วันที่1นะคะ เดือน1ขอให้ทุกท่านนะคะที่เป็นแฟนเพจแม่นมากสูตรเลขเด็ดนะคะ จงประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานความรัก สุขภาพแข็งแรงตลอดปี 2523 ค่ะ และก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ในการเสี่ยงโชคนะคะ มีโชคมีลาภในปีนี้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ต่อจากนี้นะคะ แอดจะนำเอาชุดสรุปดับบน2สูตรนะคะ ที่เราโพสต์ให้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีนะคะ นำมาสรุปให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ตั้งแต่ต้นปีเลยจนถึงปลายปีว่าสูตรที่แอดทำให้นะคะ เป็นสูตรดับ2สูตรเนี้ย เข้ากี่งวดแล้วก็แม่นจริงหรือไม่นะคะ เพื่อเป็นการตัดสินใจในการที่เราจะนำไปตัดดับในครั้งต่อๆไปนะคะ เรามาดูสูตรสลับบน2สูตรกันค่ะ สูตรของแอดนะคะ เป็นสูตรดับบนก็คือมีสูตรดับบนมหาเฮงค่ะ อันนี้สูตรแรกนะคะ ต่อด้วยสูตรที่2นะคะ สูตรดับบนสนิทนะคะ2สูตรนี้นะคะ ซึ่ง2สูตรนี้แอดเริ่มทำให้ตั้งแต่นี้เลยค่ะ ต้นปีนะคะ ก็คือวันที่ 17 มกราคมทั้งคู่เลยนะคะ แอดทำให้ดูนะคะ เริ่มจากการที่แอดนำเอา เลขนะคะของ3ตัวรางวัลที่1นะคะ มาตั้งและทำให้ดูนะคะ ถ้าท่านใดอยากรู้วิธีทำนะคะ ก็ลองกลับไปย้อนดูสูตรวิธีทำได้นะคะ อันนี้แอดทำนะคะ ได้อย่างกับวันที่ 17 เนี่ยนะคะ เป็นสูตรแรกดับบนมหาเฮง แอดทำได้ดับ 7 นะคะในงวดต่อไปนะคะ ออกที่ 308 นะคะ ก็ 7 ดับค่ะ ต่อไปนะคะ งวดนี้นะคะแอดใช้ 308 ทำนะคะ ได้ดับ 4 นะคะ ที่ออกก็คือ 597 ก็ดับ 4 ค่ะ นะคะ แล้วก็เราใช้ 597 ทำต่อนะคะ ก็ทำได้ดับ 9 เลขที่ออกคือ 905 นะคะ อันนี้ก็คือพลาดไป 1 ครั้งนะคะ แล้วเรามาดูเลยนะคะว่าตั้งแต่ต้นปีนะคะ จนถึงปลายปี อันนี้เลยนะคะ ผิดกี่งวด อย่างเช่นสูตรดับบนมหาเฮงนะคะ ไล่ให้ดูเลยนะคะ ผิดที่1งวดแล้วนะคะ 1 ครั้งแล้วนะคะ จนถึงปลายปีเลยค่ะ เห็นไหมคะ งวดก่อนหน้านี้ที่ออก 093 นะคะ แอดนำเอามาทำได้ดับ 0 เลขที่ออกคือ 196 นะคะ เห็นไหมคะ ตั้งแต่ต้นปีจนปลายปีสูตรดับบนมหาเฮงของแอดเนี่ยนะคะ ผิดแค่1งวดก็คือไม่เข้าแค่1งวดนะคะ ก็ถือว่า perfect นะคะ ก็โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ สูตรดับบนมหาเฮงค่ะ สูตรดับบนมหาเฮงนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ต้นปีเช่นเดียวกันเลยนะคะ แอดก็นำเอา 159 ที่ออกวันที่ 17 มกรามาตั้งไงคะแล้วก็มาทำสูตรให้ดูนะคะ ได้ดับ 6 ค่ะ ดับ 6 งวดต่อไปที่มาคือ 308 นะคะ ก็เห็นไหมคะ ดับมาตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่ต้นปีไล่ให้ดูเลยนะคะ แล้วก็มาพลาด1งวดค่ะ เห็นไหมคะ จนถึงปลายปีค่ะ ก็มาพลาดงวดที่2งวดที่3เห็นไหมคะ ตั้งแต่ต้นปีสูตรดับบนสนิทอันนี้นะคะ ผิดแค่3งวดเท่านั้นนะคะ ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งในการให้ท่านผู้ชมได้ นำไปพิจารณานะคะ กับ2สูตรนี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ แอร์ก็จะมาโพสต์ เป็นสูตรเด่นบนต่างๆนะคะ ที่แอร์ทำให้ทั้งหมดนะคะ อาจจะ มีอีก8สูตรถึง9สูตรนะคะ ที่แอร์จะนำมาลงให้ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ท่านทุกท่านโชคดี สวัสดีปีใหม่ค่ะ